เพราะศาลตัดสินแล้วการกระทำของแกไม่ใช่ครอบงำ นะครับและใครที่ไปร้องเรียนก็แพ้หมดก็อยากจะดูนะครับว่าคุณทักษิณจะเช็คบิลใครบ้าง แกบอกว่านักร้องบางคนไม่มีอาชีพ แต่ร่ำรวยคุณทักษิณบอก เป็นนักร้องไม่มีอาชีพแต่ร่ำรวย นะครับเขาเรียกอะไรเมีย3ลูก5ใครไหม <laughs> คุณทักษิณที่แกเล่นมุกนะแกบอกว่านักร้องที่ไปร้องเรียนแกแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ย ไม่มีอาชีพแต่ร่ำรวยส่งลูกไปเรียนต่างประเทศ นะครับนะ ไม่รู้มีหลักฐานการเสียภาษีไหม นะครับเมีย3ลูก5โอ้ยเมียเยอะอย่างนักร้องคนนี้ ใครนะ คนก็เพ่งเล็งไปมีอยู่2คนที่ชอบไปร้องเรียนคุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทย นะครับมีอยู่2คนแต่ผมไม่รู้ว่า2คนเนี่ย เขามีเมีย3คนลูก5คนหรือเปล่าพี่น้องรู้แม่ใครมีเมีย3ลูก5ผมก็ไม่รู้ นะครับอ่ะก็ว่ากันไปตอนนี้คุณทักษิณก็เปิดหน้าเต็มที่แล้ว นะครับออกมาช่วยลูกสาวเต็มที่แล้ว นะก็ว่ากันไปนะครับ นะทุกสิ่งทุกอย่างถามผมเนี่ยผมก็ดูประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักนะ พรรคการเมืองพรรคไหนก็ได้แต่ประโยชน์ของประชาชนต้องเป็นหลัก ถ้าพรรคการเมืองไหนเนี่ยปราบผู้มีอิทธิพลได้ประชาชนอยู่ดีกินดี นะ แล้วก็ความเหลื่อมล้ำน้อยลงนะผมว่ามันดีหมด พี่น้องว่าไงอะไรที่มันดีอ่ะพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วย นะครับใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาแล้วไม่ทุจริตคอร์รัปชัน นะอะไรต่างๆที่หาเสียงไว้ก็ต้องทำถ้าแบบเนี้ย นะผมว่าใครก็ได้มาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับนะแต่ต้องไม่คดโกงไม่ทุจริตนะไม่เล่นพรรคเล่นพวกเอาประโยชน์ของประชาชนตั้งเนี่ยประชาชนก็ต้องอยู่ดีกินดีก่อนสำคัญอยู่ดีกินดีทำมาหากินคล่องไม่ตกงาน นะแล้วก็รายได้ประเทศท่องเที่ยวอะไรต่างๆดีเนี่ยใครก็ได้ดีหมด นะก็ดูนะครับว่าคุณทักษิณเนี่ยออกมาพูดขนาดนี้แล้วมันจะมีการปราบผู้มีอิทธิพลจริงไหม นะครับเราจะดูกันต่อไปว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดจะทำได้หรือเปล่าติดตามกันต่อไป นะครับว่าเขาจะทำได้ไหม นะครับกำลังดูนะครับและปัญหาในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยระหว่างพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยจะมีหรือเปล่าเราไม่ทราบ แต่การที่คุณทักษิณเนี่ยประกาศผ่าน สื่อเลยสัมภาษณ์เลยนะครับว่าพรรคร่วมรัฐบาลบางคนชอบเบรก นะเสนออะไรไปก็เป็นไง ไม่เอาด้วยทุกอย่างเลย นะคนก็ตั้งคำถามไปว่าใช่ภูมิใจไทยหรือเปล่า จุกรูนะครับผมก็ไม่รู้แล้วกันว่าใช่หรือเปล่าเพราะคุณอนุทินก็บอกไม่ใช่พรรคผม แต่ผมดูแล้วเนี่ยอะไรต่างๆที่โดนเบรกเนี่ย ที่เป็นนโยบายเพื่อไทยนะไม่ใช่ว่าแก้ระเบียบเกี่ยวกับเรื่องกลาโหมก็ภูมิใจไทยก็ไม่เอา เรื่องประชามติเรื่องอะไรต่างเรื่องภาษีอะไรต่างเนี่ย ผมดูแล้วว่าไม่รู้ใช่ภูมิใจไทยหรือเปล่านะผมไม่รู้แต่เขาปฏิเสธนะ แต่ก็บอกนะก็บอกว่าไม่อยากร่วมรัฐบาลก็ยื่นใบลาออกมานะบอกกันตรงๆนะก็เริ่มส่งสัญญาณแล้ว นะตามสไตล์ของคุณทักษิณก็ต้องดุดันหน่อย นะครับให้เห็นว่าเขามีอำนาจจริงๆ นะครับก็ว่ากันไปฮะการเมืองนะ การเมืองก็อยากจะให้เป็นเรื่องของประโยชน์ของประชาชนเวลาทะเลาะกันเนี่ย ช่วยเถียงกันเรื่องประโยชน์ประชาชนนะไม่ใช่เถียงกันเรื่องประโยชน์ของพรรคร่วมรัฐบาลอันนี้ผมไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นก็หวังว่าคุณทักษิณนะครับไหนๆก็เปิดตัวเปิดหน้าแล้ว ตอนแรกบอกจะมาเลี้ยงหลานตอนนี้ก็กลายจะมาเลี้ยงลูกแล้ว <laughs> จะมาเลี้ยงพรรคเพื่อไทยแล้ว ก็กลับมาแล้วเนี่ยไม่เลี้ยงหลานก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าก็ต้องช่วยกันให้ประเทศชาติเจริญ ถ้าประเทศชาติเจริญนี่ก็ดีอ่ะ คะแนนนิยมก็ดีก็ดูกันต่อไปนะครับว่า ไอ้ที่กลับมาเนี่ย นะจะทำให้ประเทศชาติเจริญหรือเปล่า ก็ดูกันอยู่นะแต่ผมไม่ค่อยชอบนโยบายคุณทักษิณอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องการแจกเงินเนี่ยผมดูแล้วประเทศเราจน ไม่น่าแจกน่าจะเอาเงินพวกนี้ไปสร้างโครงสร้างพื้นฐาน นะพัฒนาทำให้คนเนี่ยมีอาชีพแข่งขันได้เนี่ยมากกว่า ส่วนตัวนะไอ้เรื่องแจกเนี่ยผมเหมือนกับว่า มันประชานิยมเหมือนเอาเงินภาษีไปหาเสียงความเห็นส่วนตัวนะด้วยความเคารพนะคือผมมองว่าผมไม่ค่อยเห็นด้วยประเทศเราจนคือเงินมีจำกัดน่าจะไปใช้เรื่องการรักษาพยาบาลเนี่ย ประกันสังคมอะไรพวกเนี้ย นะแล้วก็ไอ้บัตรคนจนอะไรพวกเนี้ยหรืออะไรเนี่ยไป มันน่าจะเป็นลักษณะของเรื่องการรักษาพยาบาลทำยังไงให้คนทำมาหากินเก่งอันนี้มากกว่าแล้วก็ถนนหนทาง ไอ้เรื่องแจกตังค์เนี่ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะผมมองว่าเหมือนเอาเงินภาษี ไปแจกประชาชนเพื่อหาเสียงในการเลือกตั้ง นะถ้าเกิดอยากจะแจกประชาชนคนละหมื่นสองหมื่นผมว่าคุณทักษิณมีเงินตั้งไม่รู้กี่แสนล้านเอาเงินส่วนตัวแจกดีกว่า นะด้วยความเคารพนะก็ขออนุญาตวิจารณ์เพราะว่า นะนโยบายต่างๆมันกระทบผมด้วย และการขึ้นภาษีจาก7เป็น15เนี่ยกระทบคนชั้นล่างและคนชั้นกลางคนชั้นกลางนี่หนักสุดเลยผมเนี่ยต้องจ่ายภาษีหนัก นะครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเกาะกูดอะไรต่างๆก็ฝากคุณทักษิณนะครับให้รักษาไว้เพื่อสำหรับประเทศไทย นะครับต้องรักษาไว้ นะครับไม่ใช่เกาะกูดตกไปเป็นของประเทศอื่นไปอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะฝากคุณทักษิณ แล้วก็ MOU ต่างๆเนี่ยก็ดูมันที่อยากให้ประเทศชาติเสียหาย แต่ผมเชื่อนะครับคนไทยทุกคนไม่มีใครขายชาติผมไม่เชื่อ ใครจะมาบอกว่ารัฐบาลนั้นขายช่วงขายชาติผมไม่เชื่อไม่จริงหรอก อันนี้ผมไม่เชื่อเลยนะ ครับนะเพราะอะไรเพราะรัฐบาลเนี่ยในการที่จะไปเซ็น MOU มันมีทหารมีตำรวจ นะมีข้าราชการป่าไม้อะไรต่ออะไรต่างๆมีเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายแล้วผมไม่เชื่อหรอกทหารจะปล่อยให้รัฐบาล ของคุณทักษิณเนี่ยหรือรัฐบาลอิงเนี่ยไปขายชาติผมไม่เชื่อ เป็นการกล่าวหาที่เกินเลย ผมไม่เชื่อว่าคนไทยคนไหนจะไปขายชาติอันนี้ตรงๆ นะครับไม่ชอบเพราะฉะนั้นใครบอกโอ้โหขายชาติอะไรอะไรผมไม่เชื่อ นะคุณอย่าลืมทหารก็รักชาติตำรวจก็รักชาติ ข้าราชการทุกคนรักชาติเพราะฉะนั้นการที่จะไปเซ็น MOU เนี่ยรัฐบาลอุ้งอิงรัฐบาลไหนนะผมว่าไม่มีใครกล้าขายชาติหรอก มันเป็นแค่วาทกรรมเพื่อจะ ชักนำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองหรือเปล่านะครับนะผมไม่เชื่อนะเขตดงเขตแดนมันก็มีแผนที่ อะไรต่างๆชัดเจนมันไม่มีใครถึงขนาดไปขายชาติ นะครับเพราะฉะนั้นก็ วาทกรรมแบบนี้ก็ทำให้เกิดความแตกแยก มากกว่าประเทศก็วุ่นวาย นะประท้วงอะไรส่วนตัวผมว่าบ้านเมืองเราน่าจะต้องสงบนะ ทำยังไงให้คนก็อยากมาเที่ยวมาลงทุน นะครับแล้วก็ให้การค้าการขายธุรกิจดีมากกว่าโอ้เบื่ออะไรประท้วงปิดถนนสนามบินอะไรต่าง จะไปขึ้นเครื่องบินก็ไม่ได้ก็โดนปิดอะไรเงี้ยนะ นะแล้วก็อ้างว่าเป็นเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตยแล้วก็เอาคนไปอยู่เต็มสนามบิน นะกฎหมายระหว่างประเทศเขาต้องปิดใครจะมาแล้ว คนเต็มสนามบินเข้าออกลำบากค้าขายใครจะมาเที่ยวลงมาก็ไม่รู้เดี๋ยวเกิดโดนลูกหลง ลูกปงลูกปืนมาต่างๆนะ ผมไม่เห็นด้วยกับการประท้วงในยุคนี้ประเทศเราก็ย่อยยับ นะลำบากแล้วเก็บเงินเก็บทองเก็บภาษีก็ยาก ภาษีจาก บริษัทห้างร้านก็ไม่มีเพราะมันเจ๊ง ภาษีจากคนที่เป็นลูกจ้างก็ไม่มีเพราะอะไรตกงานมันควรจะทำไงให้มันบรรยากาศมันน่าลงทุน ไม่ใช่วันๆก็จะมาปิดสนามบินปิดทำเนียบ ปิดสี่แยกอะไรต่างๆผมว่าหมดยุคแล้ว อันนั้นเป็นลักษณะของการต่อสู้สมัยโบราณเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วผมว่าพอเถอะ นะประเทศเสียหายหมดแล้วพอคุณเลยนะพอเถอะ นะครับผมอยากจะงั้น นะครับนะแล้วก็ฝากพรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยบริหารประเทศก็ให้มันตรงไปตรงมานึกถึงประโยชน์ของประเทศชาติ แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยคุณทักษิณบอกค่าไฟแพงยอมรับว่าค่าไฟแพงแก้เลยครับ มันแก้ไม่ยาก ก็คนที่เศรษฐีระดับต้นๆของประเทศไทยก็เจ้าของโรงงานไฟฟ้าหรือเปล่าล่ะก็สนิทกับคุณทักษิณเห็นไปไหนตีกงตีกอล์ฟอะไรอ่ะ ก็ลองไปดูสินะวิธีการแก้มันง่ายนิดเดียวก็ ไปตกลงผลประโยชน์เขาเกี่ยวกับเรื่อง โรงไฟฟ้าเอกชนให้มันเก็บเงินเก็บทองจากรัฐบาลน้อยหน่อย นะครับนะ นะฮะอันนี้ก็ฝากนะให้ความรู้นะ ตรงไปตรงมานะฮะ นะชัดเจนนะครับ นะฮะก็ นะฮะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ นะครับ อยากให้ทุกคนนะครับ นะก็นักการเมืองอ่ะทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ นะครับการเลือกตั้งนายกอบจนี่ก็อยากจะให้ จากเดิมที่เขาบอกว่าบ้านใหญ่ ก็อยากให้เปลี่ยนเป็นบ้านใหม่บ้าง นะบ้านใหญ่นี่เป็นมานานแล้วตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนเลือกบ้านใหม่คนใหม่ๆนะครับนะคนรุ่นใหม่คนอะไรต่างๆบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ นะพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ นะ ก็ นะครับเลือกบ้านใหม่ไหม คนใหม่ๆคนมีการศึกษารุ่นใหม่ๆเนี่ยเลือกไปเป็นนายกอบจบ้างไม่ใช่เอาเฉพาะบ้านใหญ่ พอใครจะมาลงสมัครบ้างก็ไปไงสั่งยิงทิ้งใช่ไหม นะจับเข้าบ้านล็อกประตูยิงทิ้งอะไรต่างๆเนี่ยนะมันก็ไม่ไหวนะ มาเฟียอะไรต่างๆจังหวัดนี้กูต้องเป็นตลอดเวลาอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับเลือกคนใหม่ๆบ้าง ไอ้ประเภทรุ่นปู่รุ่นลูกรุ่นหลานอะไรต่างๆเนี่ยมันกลายเป็นนายกอบจกลายเป็นสมบัติของตระกูลนั้นไปเลย อันนี้ส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยนะครับ นะเข้าใจนะ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ฝากนะ ส่วนตัวผมอยากได้คนรุ่นใหม่ๆมาบริหารประเทศแต่มันยากอะ ยาก นะครับพรรคเพื่อไทยเขาก็คงบริหารตลอดไปอ่ะ ส่วนพรรคส้ม นะพรรคส้มนี่ก็ ต้องพัฒนาตัวเองอ่ะเพื่อที่จะมาเป็นรัฐบาลอ่ะเพราะว่าพรรคอื่นเขา ไปรวมตัวกันหมดนะเพราะฉะนั้นพรรคส้มหรือพรรคประชาชนนี่ก็ต้องพัฒนา นะครับเพื่อที่จะเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวในการบริหารประเทศก็ดูในปี 70 นะครับว่าพรรคประชาชนจะสามารถ ชนะการเลือกตั้งเกิน 250 หรือเปล่า ถ้าได้ไม่ถึงก็ต้องเป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะผมดูแล้วพรรคเพื่อไทยตัวนี้เขามีทักษิณมาเนี่ย คะแนนนิยมอะไรต่างๆมันอาจจะดีขึ้นเพราะนั้น พรรคส้ม นะหัวหน้าเท้ง พรรคประชาชนก็ต้องปรับหนักนะตอนแรกนึกว่าจะชนกับอุ้งอิงทำไปทำมานี่ก็ต้องเจอกันทั้งพ่อทั้งลูกแล้วนะแล้วยังเจอภูมิใจไทยเจอรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขารวมกันหมดเลย นะพรรคส้มนี่ก็ นะ หัวเดียวกระเทียมลีบเพราะนั้น การที่จะเป็นรัฐบาลได้ในปี 70 เนี่ยพรรคส้มต้องทำงานหนัก นะครับนะผมก็อยากจะให้พรรคส้มบริหารประเทศนะแต่ว่ามันจะมีโอกาสหรือเปล่า นะต้องพัฒนาต้องอะไรปรับ นะครับเพราะว่าการเลือกตั้งนายกอบจนี่ก็ยังชนะไม่ได้นะครับก็ต้องสู้กันต่อไป นะว่ากันต่อไป ส่วนพรรคเพื่อไทยตอนนี้บริหารประเทศก็อยากให้ ทำให้เศรษฐกิจดี นะครับ นะฮะนะครับเข้าใจนะครับ นะฮะ พรรคส้มไม่มีตังค์ซื้อเสียงอ๋อ